สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดยามมื้อเว้น เกิดอีหยังขึ้นกลางป่าบาดที่นี่พี่น้อง ปาด เกิดอีหยังขึ้นตุเล่
ใครไดโนเสาร์
ทืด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 
เห็ดมันปู
ปา ด เอา ท่านนั่นก็มุบมับมุบมับมุบมับ ทั้งพี่ก็มุบมับมุบมับมุบมับ ทั้งพี่ก็มุบมับมุบมับมุบมับ เห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย
มันปูอีหลีดอ มันปู
มันปูปูแท้ปูว่า เหลียงครับอยู่ เก็บเอาลูกหลานเก็บเอา เก็บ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 ปืด
ฟังผุนแห้งเดียง
มันธรรมดาที่พี่น้องมันเหลียงครับป่าอยู่มั้งนะ
เดี๋ยวก็บอกอะไรอยู่
อยากกินก็พอกันนะ
นะคะ
เก็บเก็บเก็บลูก
นะคะ
จังไดก็ใหญ่ก็
แต่ในก่อนนั้นไม่ใช่ดอก
ปาด
ในก่อนนั้นไม่
จังไดมันก็ใหญ่ก็เห็ดอัน กี่เห็ดอันหน้าเลียน้อยเฮาอยู่ดอก ปาดมึงแน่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  ปาด เจ็บเอาตัวเลีย
ลูกแม่นี่บ่ได้เลี้ยงเอามั้ง
มานะโอ้
ต้องเลือกก่อน
เก็บเอาลูกหลานเก็บเอาเก็บใส่กระตาเฮาแม่บ้าน คันจิขั้นลกขากะ เด็ดขากะลกใส่รถไปเด็ดเอาอยู่บ้านเฮา คันเก็บอยู่นี่ เริ่มแล้ว
ย่านแล้วจะอยู่กับหมีอยู่ข่อย
น้อย น้อยเอ้ย
มาเก็บเห็ดมัน
น้อย
ปู
พิวพิว
ที่ใส่แล้วอันนี้
มา
โอ้ยจะได้หลายแท้คือบ่มาหาหมู่
แล้วอยู่กับนี่ละเมื่อนี่
แล้วอยู่กับเฮ็ดมันปู
ปาดตัว เจ็บอีหลาเจ็บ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 
สิข้านหาแล้ว
ปาด
ย่างมันนี่แปดกิโลแล้ว
โอ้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  เอา ข่อยก็สิได้มือเดียว ข่อยมือคันสมมติว่าข่อยเจ็บมือเดียวนี่ข่อยบ่ได้เด็ดขาเด้นี่
เดี๋ยวมาใส่ตาก่อนเด้อสกปรก
โอ้ยข่อยเจ็บน้ำแน่
โอ้ยบ่เด็ดขาแล้วดิ
ข่อยก็มีมือเดียวเนาะ
สกปรก
เจ็บมือเดียว
เออบ่ให้เรียนน้ำเด้
เราว่าลิ้น
โอ้ยบักหลาสวยแม่เนี่ย
บ่ให้เรียนน้ำเด้
แม่ผู้เจ็บบักหลานผู้เด็ดแล้วเร็ว
ขาดแม่
โอ้ มันหลายแห้งเนาะ ป้า
อีหลี
ดฮะ
หมด
เอาเอา เอาอย่านั่งเล่นอยู่ซื้อไหมเห็ดลากๆอยู่ไหม
อ๋อวันนี้ไม่น้อยยางกล้วยๆไม่เลย
มา
ไม่น้อยเต็มมืออยู่
มันก้อยๆคือจัง
ไม่น้อยเต็มมืออยู่
ป้าดมาหยัง
ใช่ไหมแม่เต็มมืออยู่
เต็มตัวบ่เอามาใส่น้ำหมูจักเที่ยหาเขาอยู่ว่าซั่นกระตาบ่มีโอ้ยว่าสินั่งเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องโอ้ย
มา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  มาเบิ่งอันนี้เร็วๆป้าด
จักบาทก่อน
มันดูใครเด่นเสา
มาเบิ่งในถั่ว
ของมีถ่าย
ยายอย่ามาเหยียบเห็ดข่อยเด้อพุ่นน่ะปี
ป้า
กูเลยว่ามันเอาเห็ดอะไร
ดเบิ่งดูล่ะ
อ่าดมยาดมพูดแล้วเออว่าซุมนี้คือบ่ไปเก็บหาเบิ่งเห็ดหน้าแหล่ทั้งนั้น
อื อกัน
ฉันไป
โอ้ยจังไปช่วยเหลือเนี่ยตัว
มันมันสิบ่แล้วอยู่หม้องนี้หม้องเดียว
แมนแมนแมนมันก็สิอยู่กับนี่แหละนี่
ไป แปดกิโลแล้วจะย่างมาข่อยเมียเหรอ
ป๊าดตัว
เออทางพุ่นเขาเจ้าก็ยังเขาเจ้าได้เห็ดหน้าแหล่ดอกงาม
ดิ
เด้
ใส่ใส่ใส่
ขาข่อยไปเลย
ใส่ใส่เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเขาเอา เขาเอาอีปู
พูดอะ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 
นี่สองดอกนี่จะได้ถ่ายรูปไว้อยู่นำกัน โอ้ยไปไปไปโอ้ยอาถ่ายรูปหาง
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปเดี๋ยว เก็บอันนี้ก่อนเก็บอันนี้ก่อน
ข่อยเอาอีปูก่อน
เก็บเอาอีปูก่อน เออตอนนี้
กับเมีย
เอาอีปูนี่อีปูนี่แกงแซ่บเด้
ย่างว่าจัน เอาเอา
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วก็บ่เคย
ใส่ใส่ให้ใส่น้ำอยู่เรียนน้ำอยู่ งามปานนี้ให้เรียนน้ำอยู่ อ้า
นี่ไหม
อยู่คู่กันเด้นี่
ขาว่าหนึ่งบอกว่าอยู่เลย
ตัว อ่าค่อย
ดอกนี่จะบ่ได้ดอก
ค่อยให้เรียนน้ำอยู่กันเป็นจังซี่ คันบ่ได้บ่ให้เรียนน้ำ
เอายาแพ้ครับ
อ่าตัวไปไปไปพาพี่น้องเขาเก็บพาพี่น้องเขาเก็บซะก่อนเก็บซะก่อนตอนนี้
ทิมเราติไหมบ่เอาละติ
เอาเดี๋ยวมา
เอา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 
แล้วมาเก็บที่นี่ก่อนให้หลาย
กำลังตอมกันพี่น้องตอนนี้
มือดอกใหญ่ที่สุด
กำลังตอมกันบ่ ป๊าดเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันตอนนี้
ดอกใหญ่ที่สุดใน
ทั้งนั่งเฝ้า เห็ดทั้ง เอาบ่ไหวแหม่ เห็นมันหลายหลายเอาบ่ไหวนั่งเฝ้าแล้วบัดนี้
เก็บบ่เป็นดอกข่อย
ป๊า ดมุมมับมุมมับมุมมับ
เก็บบ่เป็นเจ้าก็ไปทั้งคุณก่อนตัว
อืม
ใส่ใหญ่หน่อย
ได้ยินมันว่าเอาไปทอด
ทอดไข่
เขากรอบ
ก็ให้ใคร
ผัดน้ำมันหอย
แต่ตอนนี้บ่ไหว กินนั่น เพิ่มพลังก่อน
ขัดใจหนก
หือ
ทอดกรอบ
อันยัง เป็นยัง
มันเปลือก
กันนั่นแหละ ปูคักๆแล้วหัน
กินกันเนาะ
ตอนนี้มีอะไร หลายพี่น้องเลย
มือยังเช้าใส่เห็ดอยู่
ตอนนี้
ฮะ
บ่ไหวแล้ว
แล้วว่ามือยังเช้าใส่เห็ดอยู่
นะ
ปล่อยน่ะ
แม่
เมีย ไปลูก
เออ แม่ก็บ่ไหวกัน
เอาน้ำบ่นี่หมดแล้ว
ตอนนี้ เบิดน้ำมันในกระเป๋าแม่มี
กินมันหมดแน่กินอันนี้ก็ได้เนี่ย
ตอนนี้เมียมา โอ้ยแบไปไป
มึง
บ่ไหวตอนนี้
มึงข่อยรวดนั่งกับขี้ดินขี้ดอนเอาลูกคนนี้
อืมบ่เห็นบ่พี่น้องตอนนี้บ่ไหว ไม่ไร เป็นสมัตเมียดเขาก็มอง
น้ำเพียคนยกแขนยกขามาขึ้นรถ โอ้ยสิบ่ตายคือสิก็ไม่แท้ บ่กินบ่สมหาได้ล่ะ ไปกินหน่อยๆนึงเมื่อเช้านี่ไม่กินบ่สมอยากเหรอ
พากันกินแล้วแล้วพากันมารอบบ่ายพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือจะเป็นลมนะ เอาเอาเอาน้ำไป
คือสิตายนี่ล่ะตอนนี้เมียแฮง
เนาะมีอะไร
คือบ่กินหลายแฮงปานใดเนาะมื้อเช้านี่
ตอนนี้
คือหาว่าซั่นหึ
ตัว
มือยังเช้าใส่เห็ดอยู่
มา
โอ้ย
มันจะมาตายใส่กันกับเห็ดอัน
มาปู
อันปูนี่ติ บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว เอาทั้งหนึ่งเขาบ่เห็นบัดนี้
ไปแล้วเด้
ไปแล้วเตียว ได้ไม่ไปใส่แล้ว
แล้วเราไปหาเห็นนั่นแหละ
ไปแล้วบ่ อ่าตอนนี้เขาก็จะได้เดินจอนขึ้นกันละ ความลาพระจากเห็ดอัน มันปูไปซะก่อนตอนนี้ ไปหาเห็ดนาเลียว่าซั่นไปพาพี่น้องเขาไปหาเห็ดนาเลียบัดนี้ ตอนนี้อำลาพระจากกับเห็ดมันปูซะก่อนเอาไว้นี่ซะก่อน ลาก่อนลาก่อนเห็ดมันปู อืม จ้า พอแล้ว หลังจากที่พ่อเห็นมันปูวันนี้มาพ่อเห็ด มากำเห็ดอีหยังรอดนี่
หน้าแหละ
แต่ผู้ข่อยที่เป็นล้มติล่ะ เหยียบมันเหยียบมันเป็นล้มกลางอากาศ
อย่าเป็นวืด
เบือบบางนึงหันขันบ่ได้อัน ไข่หน่วยหนึ่ง หมักมังกรสองหน่วย
โอ้ป้า
น้ำขวดหนึ่ง ก็จะเป็นล้มเนาะมีอะไร ว้าวตัว โอ้ขันขัน โอ้เป็นทั้งที่เป็นล้มนี่ได้เอื้อนหนึ่งหกหกเก้าก็กัก
เอาเสียงวีวอยวีวอยเด้อพวกนึง
โอ้ตีเถียงตีว่าบางหนึ่ง <laughs> บ่ข้าเจ้าหลงตีว่าข่อยอยู่พี่
สงสัยปะ
โอ้ยมีอะไรพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีหยังนี่
ใส่
เฮ็ดอีหยังนี่ โอ้ เฮ็ด
ทาน
โอ้
เฮ็ดทาน
โอ้เฮ็ดมีค่าตัวนี้
เฮ็ดทาน
โอ้เฮ็ดทาน
ทาน
ที่บ้านเฮ็ดมีค่า
รอนี่ทาน
อืม ยังอีละ โอ้มีค่า อ๋อ
ของมีค่า
อ๋อ แม่บ่ไหวบักละเอ้ย
ของมีค่า
โอ้ ตาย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  โอ้หมู่เขาเจ้าคือจังว่าสิตายคือเจ้าของของสิเป็นล้มกลาง นี่สิเป็นล้มกลางพอตายก็ยังบ่มานำ เราห้ามเราเด้อเราว่าบ่ให้มา เถียงมาเนาะ โอ้ตาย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 สิเป็นล้มสิเป็นล้ม นี่แม่สิเป็นล้มบักละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เว้ยยังยิ้มได้ คนรอยังยิ้มได้ มาเบิ่งบัตรสุดท้ายไปพี่น้องว่า มันสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดรอติดตามตอนต่อไปแต่ตอนนี้แม่ละพ่อเป็นลมหายาดมมาท่าก่อนพี่น้อง ไปไปบ่ไปบ่ไป บ่ไหวบ่ไหวอีหลีเมียแห้ง เมียแห้งอีหลีตอนนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามหายาดมน้ำมูมาทากับของไปก่อน เมียเมียเมีย ยับมาหอดหมองนี่แล้ว โอ้โห ไปต่อบ่ไหวแล้วพี่น้อง ไปต่อบ่ไหวแล้วพี่น้องขาขอดมจะดมจักหน่อยก่อน จักหน่อยโอ้ยไปยังตายคือสิยันกันแต่เนาะตอนนี้
แต่ฟ้าโตละ
เอ้ยเนาะ โอ้ตาย เอาดมอย่าดมกันเด้อพี่น้อง อืม อืมช่วยด้วย
โอ้ย
อืม
เงือด
บ่เงิดจังใดบ่ตายสิขอขวดนี่แม่เป็นหยังห้ามกันแล้วเดี๋ยวให้มา เอาเว้นแดดแดดแดดนี่จักม่วงแล้วนี่
ได้สองกว่า
บ่ายสองกว่า
โอ้ยเนาะ ตายตาย มาดมอย่าดมจักหน่อยก่อน ตอนนี้เบิดมาแก้วมังกรไป สอง
ได้สอง
ไข่สอง ทั้งดมยาดม
ก็ญ้อนเลาอ้วน
แต่ปานนั้นอีแม่ก็บ่คืนอยู่แหม
ถ้าอยู่ ถ้าอยู่บ่ลมคือมื้อเช้า
แต่มื้อเช้านี่ล้มกองก้นปูดจูดมื้อเช้านี่ แต่ว่าคันเว้าเรื่องเหม็นเฮ็ดนี่สู้ตายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาจักหน่อยก็สิไปสู่น้ำมูตอนนี้ยายน้อยไปต้นนาล่วงหน้าแล้ว
ยายเมื่อแล้วพอดีดีข่อยนี่แฮงบ่เห็นนี่มันแดดตรงมาแฮงแล้วโลดพี่น้อง
อืม อืม อ๋อน้ำกัด
สิไปอยู่ไสแล้วบัดนี้เฮ็ด
อืมอืม เออตัว ไปไปสู้ต่อ้
เฮ็ดเอ ยเฮ็ดเอานี่เด้อหามเอ้
สู้ต่อ เอา
ไปกันเลย
ย
สู้ต่อสู้ต่อ
เอาขอขึ้นยังไปหา
ไป
โอ้
โอ้ย
ไหว
บ่ตายแฮงแค่เอานี่เด้
โอ้ ย
สองอัน
สู้ตายพี่น้อง สู้ตายก็ โอ้
จะตายก็ตายเนาะ
ตาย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 บ่ไหวตัวหมูใช่ละ
ข่อยพ่อสองอันพุ่น
ใส่ ปาด
มึงแน่ป้าข่อยคือบ่เห็น
โอ้ใส่ใส่
เด้
โอ้ปาดตัว เห็ดหน้าวัว
โอ้ ยเนาะ
เห็ดหน้าวัวสองดอก
ข่อยกะไก่มานี่เด้อล่ะมึงนึงหันเนาะโอ้นั่นอยู่ตีนหัน
โอ้ เอามี โอ้ย
นั่น
ตายเหยียบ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  โอ้ยมีพลังขึ้นแน่จากหน่อยแล้ว
สองอันพุ่นแน่น่ะสองอัน
อืม
อ๋อนั่นเออ
มีพลังขึ้นแน่จากหน่อยแล้ว
ไม่แม่ปาดขาออก
อืออืออือไม่รู้ว่าดมอย่าดมไป มีพลังขึ้นแน่จากหน่อย
หายตาย ก็เป็นตาตายก็มูแห้งไห้เนาะ
ไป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  ว่าเป็นตาตายจังใดป๊าดมิดแมดมิดแมดมิดแมดลง ข่อยว่ามันข่อยสิได้เอิ้นติว่าอีหลี
โอ้ยพี่ดอกนึงอ่ะ
นั่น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 
พี่เด้สองคุณอ่ะ
โอ้ยบูบูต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 ูทรงมี
โอ้ยโอ้ยอย่าหาวผักเด้อพังโอ้ยพี่นาฏ
โอ้ยทรงมีพลังขึ้นแน่แล้วล่ะ
บ่แม่น ส่งพอเฮ็ด
ไปสู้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 ดมยาดมต่อไปพี่น้อง ดมยาดมพี่น้อง โอ้ยไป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 
อ้าว
สู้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 คลิปนี้เอาไว้สำนีเดี๋ยวมันจะบ่ทัน
บ่ได้หลายดอกอยู่เด้อหมู่นี่ทานข่อย
แม่สาย
ฮะ
คลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง
เด้
ขอบคุณความหาความแพงติดติดตามช่องลำเพาปัตตะลุวันพาเพลิน
นี่อีกบ่นี่นะหมู่นี่เกียก่อนเด้อบาดที่นี่คันพ่อ
โอ้ ไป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 โอ้ตาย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 
มูลเอเลียตัวเข้าใจตัว
ค่ะ